Three, two, one.
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อตองสวัสดีครับพี่ วันนี้เราก็จะมาแจก mod ice wall นะครับตามคลิปที่ แล้วที่บอกว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะมา แจกคลิป ice wall ที่ไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าฝนมันตกด้วยอะไรด้วยนะครับหลายสถานการณ์นะครับตอนนี้ก็ มาลงคลิปแล้ว ไปชมกันเลยไปดูกันเลยว่าไอวอลอันเนี้ย มันสวยหรือไม่สวยถ้าถูกใจก็ไปใช้เลยนะครับ พอจบคลิปนี้แล้วผมต้อง รีที่ทุกอย่างเลยนะครับแต่ mod ที่แบบผมทำมา แต่ยังอยู่นะผมแค่แบบว่า จะทำเพิ่มเยอะๆเยอะๆเยอะๆไว้ก่อน เป็นการรีคลิปเพราะตอนนี้ผมงงมากเลยว่าอันไหนเป็นของอันไหน มันโหลดเองไปทั่วเลยอะงงไปหมดเลยอันไหนของอันไหนเนี่ย ไปดูกันเลย ไอวอก็ จะ <coughs> เป็นของ สายฟรีนะครับถ้าเกิดตอนนั้นอะ มาทันอะก็จะได้นะแต่ถ้าเกิดมาไม่ทันก็ต้องเติมนะหรือไม่แน่บางคนก็มีเลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้กดผิดกดผิด ไม่รู้จะเอามาวางไว้ไหนดีวะเกะกะ เกะกะจริงๆ ตรงนี้แล้วกันน่าจะได้อยู่ นี่ไง เป็นไอวอลวันพีชนะครับไอวอลวันพีชเลยนะ ถ้าพวกนี้ผมทำเนี่ยคือผมทำเองหมดเลย เสริมสีตรงนู้นตรงนี้แต่งเองหมดเลยทางขวาก็ วันพีช เวนอม ตรงกลางก็วันพีชวันพันแมน ทางซ้ายก็วันพีชแบบ ไทยๆบวกน้าตกไงน้าตกก็มีไอ้ที่ ติดกันอะไรตรงหัวตรงหน้าผากอะ ไทยก็แบบมันก็จะเป็นคาถาอย่างนี้คล้ายๆแบบของด็อกเตอร์สเตนอะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย คาถา ข้างหลังก็เป็นมังกรไอ้นั่นนะลืมชื่อว่ะมังกรอะไรว่าลืมชื่อว่ะไคโดอะ มันมีตาของโจรสลัดด้วยนะมีด้วยนะของลัฟฟี่นะมีตาด้วยนะ ฝากช่องวันนั้นนะโอ้โหช่วยกันติดตามช่องนี้หน่อยดิติดตามเยอะๆหน่อยช่วยเป็นกำลังใจ กดไลค์ติดตามโอ้โหผมชอบมากเลยเป็นกำลังใจโคตรดี กระแสตอบรับไอวอลมาดีนะ เดี๋ยวอันนี้ต่อเลยเพิ่มลายเลยเพิ่มลาย เป็นแบบแกนมาสเตอร์สวยๆเลย โอเคไหมโอเคนะโอเคสิ ด้านหลังก็มีนะนี่ เอาใจ สายชายๆเลย โบอาแฮนคอก เนี่ยเอาใจสายชายๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในเกมมันจะเป็นจังไหนอ่ะเป็นจังไหน อาจจะเห็นไม่ชัดนะเพราะว่ามันต้องวางรัวๆถึงแบบเอ้ยเดี๋ยวลองวางแค่อันเดียวให้ดู ในโซนอันนี้มันน่าจะมีแบบว่ายังไงอะมีให้ตั้งไอวอลเล่นเนาะในโซนเนี่ย อันเนี้ยข้างหน้าจะปรับใหม่ให้แบบ สร้างแบบตั้งเล่นได้นะอันเนี้ย แต่ข้างหน้าจะไม่ปรับหรอก นี่นะครับ นี่ เนี่ยมันชอบแตกอย่างเงี้ยแล้วมันดูรีวิวไม่เสร็จไง ทองทองเลยเหลืออะไรเลยเนี่ยเห็นไหม โอเคเดี๋ยววางไว้กันเลย โอเคออก เดี๋ยวไปดูในโซนอาร์แล้วกันหาหนีแล้วก็ไปตั้งดูสักอัน เราต้องหนีนะหนีเพื่อ หาที่รีวิวไอวอ เข้าใจไหม ผมไปสักอันนึง อุ้ยมีคนอุ้ย มีคนใช้ไอวอลเหมือนผมเลยเห็นไหม เนี่ยก็จะเห็นตามนี้เลยเนี่ยอุ้ยหมดแล้ว กำลังสวยเลยเฮ้ยนู่น อุ้ย ไปไกล ไปไกล เดี๋ยวรีวิว โอ้เห็นไหมสวยนะ สวยนะเนี่ยเห็นไหม ไปดีกว่าไปหาที่รีวิวของเราดีกว่าเราอย่าไปยุ่งกับเขาเยอะดีกว่า อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงไปยุ่งกับเขาเยอะ นี่แหละได้ที่ละ คนมาจะมาเปล่าวะ เฮ้ยไม่ใช่เปลี่ยน วางกันไว้ก่อนแล้วกัน โอ้มันจะล้าวแล้วมันล้าวแล้วอ่ะ อันนี้ยังไม่ล้าวนะ นี่ อะไรวะอะไรวะ อะไรวะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยโดนหัวหนึ่งนัด เอ้า มันโดนหัวติ้งติ้งสองทัดสองทีเลยนะมันต้องตายแล้วตามจริงอ่ะ แต่แม่งไม่ตาย เนี่ยให้เขาดูแบบดูปีอย่างนี้ชัดๆเลยนะครับ ไม่ติดเล่นกันไปจะตายหาอีกแล้วเนี่ย โอ๊ย เนี่ย เครื่องชอบเป็นเนี้ยเครื่องชอบเป็นเนี้ยพอ เล่นเยอะไม่ดีนะเล่นเยอะแล้วอารมณ์มันจะขึ้นอารมณ์มันไม่ดี อารมณ์มันจะขึ้นไงเล่นเยอะไม่ดีนะจ๊ะ เล่นเยอะแล้วอารมณ์มันจะไม่ดีนะเล่นเนี่ยไม่ใช่หน่อยๆพอแค่แบบรีวิวพอ คิวเท่าไหร่แล้ววะเดี๋ยวดูก่อน ดูไงวะเนี่ย ดูไงวะเนี่ย มันดูไม่ได้อะ เอาก็ไป ถ่วงไว้อีกสักหน่อยนึงแล้วกันถ่วงอีกสักหน่อย อะไรดูอีกสักหน่อยนึงเห็นไหมเนี่ยจะเริ่มปิงแล้ว เน็ตเริ่มปิงแล้วเนี่ยเริ่มเล่นไม่ได้แล้วเหมือนกับแค่มาว่า แค่ทำให้มอดดูแล้วก็ เนี่ย มอดเน็ตปิงเลย เหมือนแค่แบบว่ายังไงอะ มารีวิวมอดมาทำคลิปเฉยๆแล้วก็ออกเกมเลยไม่ได้มาเล่นอีกเลยฟรีไฟเพราะเน็ตมันยังไม่ดีถ้าเกิดเน็ตดีน่าจะเล่น เนี่ย เห็นไหมเน็ตมันปิงอะ แล้วเดี๋ยวนี้นะ rank อะแรงฟรีไฟเนี่ยขึ้นง่ายนะ rank แดงนะ เฮ้ยไปคุยหน้าล็อบบี้ดีกว่ามันดันอ่ะ เนี่ย คือแบบว่าเดี๋ยวนี้ rank แดงอ่ะมัน ขึ้นง่ายนะ เดี๋ยวนี้ rank แดงมันขึ้นง่ายนะ ประมาณไม่กี่วันก็ได้ขึ้นเลยงงเฉย ดูอย่างนี้ก็ได้นะไอ้วอนี่ และถ้าใครจะขอไอ้วอรูปภาพอะไรก็ขอมาได้เลยนะครับ ผมเชื่อเลยจะมี น้องคนนึงนะครับที่เป็นกำลังใจผมเขาน่าจะขอไอ้วอแจ็คกโพมาแต่ถ้าเกิด เจ้าขอมาไอก็จัดให้ เฮ้ย อ่านคอมเมนต์ดีกว่า มีคนขอหมัดมา หมัดผมทำให้ได้นะครับแต่แค่ ผมไม่มีหมัดไงเลยผม ทำไม่ได้ ผมไม่มีหมัดไงเลยมันแปลอะไรไม่ได้ผมไม่มี ไหนวะ ไหนผมไม่มีหมัดก็เลยผมไปอะไรไม่ได้เลย จะหามันก็ไปไม่ได้อะ แล้วก็ ขออะไรมีคนขอ เสื้อไอ้ เป็นสักทอง สักทองนะต้องเป็นแบบว่า ใส่กับ แฟชั่นพี่แจ๊ดนะครับมันต้องใส่กับพี่แจ๊ด เนี่ย มันต้องใส่กับรอยสักพี่แจ๊ดนะครับ แล้วมันก็ต้องใส่อันนี้แต่เนี่ยไฟล์ผมหาไม่เจอไอ้อันเนี้ยเหมือนมัน ไม่ยอมให้เราหาเจอ แต่เนี่ยต้อง ใส่เป็นสักทอง พอใส่สักทองแล้ว มันจะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเพราะว่า มันไม่ใช่ของแท้ครับมันไม่มีเอฟเฟกต์นะ แต่เขาบอกให้อะไรนะให้เอาสักทองไปใส่เสื้อแม็กซิม mod แบบดัดแปลงอย่างนั้นผมทำไม่ได้นะครับผมยังไม่ศึกษาไปถึงขั้นนั้นนะ ผมทำแค่ว่าดัดแปลงเปลี่ยนสีแค่นั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับ mod ไอ้ที่แบบว่าดัดแปลงอ่ะมัน ยังไงอะ mod ไอ้ที่ดัดแปลงอ่ะ มันเสี่ยงกว่า mod สีนะคะแบบแค่เราลงสีอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเสี่ยง แต่ mod ดัดแปลงมันจะ เสี่ยงกว่านะครับ แต่ของ mod ดัดแปลงนะแต่แค่ดัดแปลงไม่ได้แบบเยอะเหมือนที่แบบว่าเป็นหักมุมอะไรเงี้ยสมมติลองใส่เสื้อนี้นะ เป็นเสื้อ เป็นถอดเสื้ออะไรเงี้ยคนเห็นเราเห็นว่าถอดเสื้อแต่เราใส่เสื้อนี้นะอย่างเงี้ย คือมันดัดแปลงมากเกินไปไง ทางงก็ แล้วแต่ ทางงก็แล้วแต่เขาจะเอาอธิบายเพิ่มเพราะ ผมมันคนแบบพูดยังไงก็คนอื่นก็งงอ่ะเข้าใจไหมเข้าใจไหม ไป อันนี้ผมก็หาตังเติมเกมอยู่นะครับผมว่าจะเติมอันเนี้ย จอเนี่ย จอเนี่ย แต่ตังไม่มี ขอคนดูได้ไหมขอได้ไหม <laughs> แต่ในเฟซก็ยังไม่มีนะมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วคลิปอันนี้ไลโอของผมอะมันจะหายไปหรือเปล่าถ้าหายไปโอ้ my god เลย เรามารีวิวในเกม เลยดีกว่าเอ้ย ไม่ได้ดิ นี่มันมาสักพักนึงละ พอดีกว่าไหนต้องมาต้อง ลงมอดอีกลงไฟล์อีกไปดูวิธีการลงไฟล์กันเลยเด้อ ว้าว โอเค มาต่อ ผมจะแจกเป็น นี่เลยครับ mod ไอวอวันพีชเนี่ยอันนี้เลย340เวลาผมลงคลิปอะไม่รู้เป็นไรนะคนในบ้านอะชอบพูดชอบคุยจังเลย นี่ผมไม่ลงนะไม่ทำอะไรไม่พูดนะ เหมือนอยากได้ feel ได้เรื่องนั้นยังไง เหมือนคนแบบคิดอยู่นะบอกง่ายๆดูคลิปต่อ วิธีการลงนะครับก็กดไม่ค้างไม่เอาดิผมจะให้อันนี้คือให้แบบง่ายๆลงดีๆเลยนะครับก็คือ เปลี่ยนชื่ออะไรให้เสร็จเรียบร้อยเลย เราก็คือกดลงได้เลยนะ เนี่ยตกลงปุ๊บ แจ้งหาอะไรอีกอะ โอเคนะพอเสร็จนี้มันจะแบบเปล่าๆเลยนะ กดคัดลอกปุ๊บ กดนี้ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปิดฝานะ ล่าง บน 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 แล้วก็กดสีเขียวข้างล่างนะครับที่มันเป็นสมุดโน้ตหาเห็นไหมนะกดเลย ปุ๊บ กดนำไปใช้กับไฟล์ทั้งหมดแทนที่นะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเห็นไหมมอดมันเยอะแบบผมงงนะเดี๋ยวผมต้องรีนะครับรีใหม่ แต่ผมก็ยังทำตามคำขอเหมือนเดิมนะครับผมแค่รีเฉยๆนี่แต่ครั้งนี้ มอดจะไม่ให้ดีๆนะครับผมจะให้แบบว่าต้องใส่รหัสด้วยนะครับ ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเพราะว่า เดี๋ยวเนี้ยคน ดู มันน้อยอ่ะก็ผมก็อยากได้คนดูเยอะๆชั่วโมงไม่ได้ตันๆนะก็คือ จะให้ชั่วโมงขึ้นนะครับพวกคุณต้องดูคลิปให้จบไง แต่ ผมทำคลิปก็มันก็ไม่ได้สนุกด้วยไง แล้วก็ คนดูส่วนมากเขาก็ไม่ได้ดูคลิปกันจบหรอกแค่เข้ามาแล้วก็เอาลิงก์ไปอะไรแค่นี้ ผมก็ต้องใส่รหัสไว้แล้วนะครับต่อไปต้องใส่รหัสแล้วแล้วก็ ดูกันให้จบด้วยนะครับผมจะขอบคุณมาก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 เลยอะ โอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe เพื่อ คลิปใหม่แจ้งก็เข้ามาดูไวๆเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้า โอเคอันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงอีกเหลี่ยมนะครับ เผื่อคนไม่รู้นะอันนี้คือวิธีการแตกไฟล์เฉยๆนะ ก็คือ ผมจะให้เป็นไฟล์ที่มานะครับไอวอลวันพีชอ่ะ ไอวอวันพีชเนี่ยกดไปหนึ่งทีครับ มันจะขึ้นคำว่าดูแยกไฟล์ที่กับแยกไฟล์ที่เออะไรหาเห็นอ่ะ กดอันที่สามเลยนะครับอันนี้นะอันนี้นะ ปึ๊บมันก็จะให้ใส่รหัสก็ไปชมกันในคลิปกันได้เลยนะคะว่า ต้องใส่รหัสอะไรพอใส่เสร็จปุ๊บก็จะได้ตัวไฟล์อันนั้นมาเลยแล้วก็ ลงตามที่ผมบอกเลยนะ โอเคใส่ผิดมันก็จะไม่ได้ไฟล์นะครับมันก็จะล็อกปกติเลยนะมันก็จะล็อกอยู่นะ โอเคไม่ใช่แหละ